เอ้ย เฮ้ยโยฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE อีกแล้วนะครับผม อยู่ผมมอมาเหมือนเดิมครับ วันนี้เราอยู่ใน Friday Night Fever vs Fever Town เนาะกลับมาต่อกับ mod นี้ผมก็ขออภัยแต่ละคนที่ลอง mod นี้เนาะคือที่ mod นี้หายไปนานไม่ใช่เลยเหรอครับผม ผมลืมครับผม นั่นแหละมีแค่นั้นแหละผมลืมไปเลยว่าผมทำค้างไว้ตอนนั้นผมไปนั่งไล่ดูคลิปตัวเองใช่ไหมลืมไปเลยว่าทำอันนี้ทิ้งไว้นะครับผมก็เลยโอเคเดี๋ยวเรามาต่อให้เสร็จนะครับผมมาเราเหลือแค่2 week ครับผม week 5นะครับผมเพลงมี3เพลงครับผม My Spike แล้วก็ Party Crasher นะครับผมไปเริ่มกันเลย ไม่ได้เล่น mod นี้นานก็คิดถึงอยู่เหมือนกันนะ ถึง mod นี้จะไม่ได้ยากอะไรมากแต่ว่าแบบ เฮ้ย เฮ้ยพ่อ โอ้ไอเด็กนี่อีกแล้วเหรอ อ๋อเขาชื่ออะไรนะ อ๋อฉันจำไม่ได้อะแต่ฉันทำได้แต่หวังว่านายจะเลิกเรียกฉันว่าพ่อสักทีนะ เฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้ อีกอย่างนะฉันไม่ใช่เด็กน้อยแล้วฉันเป็น มันมากไปอะ ไม่หรอกไม่มากไปแล้ว เธอคิดว่ามันเยอะไปนะ เธอคิดว่ามันอย่างเยอะเลยล่ะโอเคโอเคก็ได้ ฉันจะร้องเพลงกับนายอีกสักเพลงก็ได้ ถ้านี่มันทำให้นายหยุดตามเราสักทีนะ เย้ ผมได้ไปฝึกฝนมาเพิ่มมากเลยล่ะจากครั้งที่แล้วอ่ะ ตามผมไม่ทันแล้วกัน โอ้ Cherry Demon เหรอ หรือเป็นแอปเปิลนะ เราอยู่ที่ร้านอาหารสักอย่าง อ๋อฮะ ทำไมเด็กนั่นถึงเรียกฟีเวอร์ว่าพ่อล่ะ อ๋อฮะ โอ้ ผมชอบ beat นะ Damn เฮ้ยผมชอบ beat เพลงนี้มากเลยอะ อ๋อฮะ โอเค เหมือนเป็น Cherry Demon มั้ง Lemon Demon สีแดง Cherry Demon ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีถือลูกโป่งอะ แต่ว่าถ้าเป็น Cherry Demon เงี้ยมันก็ไม่แปลกหรอกที่เรียกว่า Fever เพราะ Fever ก็เป็นปีศาจ หรือไม่ก็ถ้าจะให้ แบบมันส้นตีนหน่อยอย่างเงี้ย ก็คือ Fever ไปทำใครไม่รู้ท้องอะ อันนั้นก็แย่เหมือนกันนะถ้าเนื้อเรื่องเป็นงั้นนะแบบ Fever ไปทำคนอื่นท้อง เพลงชิลดีนะ ถ้าวันเนี้ยผมแบบว่าไอ้ week เนี้ยมันไม่นานผมอาจจะต่อ week 6เลยก็ได้ อ๋อ โอเค Damn ผมชอบ beat นะ จริงๆแบบไม่รู้พูดกี่ครั้งแหละแต่ beat เพลงนี้ดีมากเลย โอเคน่ารักดีเพลงน่ารักดี ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ผมหวังอยู่เหมือนกันว่าเด็กนี้จะเอาไอเด็กเนี่ยมันจะเอาเพลงแบบเดือดๆมา หวังอยู่ลึกๆข้างในแบบ เองสามกลายเป็นไอเนี่ย เป็นแบบ Lemon Demon เออเด็กนี้นี่มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เออ ปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะ เออคิดอยู่เหมือนกันว่าพวกเขาไปทำอะไรมาในช่วงเนี้ยนะ อ๋อ ทุกอย่างด้วยตัวเองเลยงั้นเหรอ เออ มันทำให้ฉันกังวลไม่มันทำให้ฉันสงสัยขึ้นมาแล้วสิว่า พวกผู้ปกครองของเด็กนี่เป็นใครกันเนี่ย เจ้าหนูที่น่าสงสารน่าจะเหงาน่าดูสินะ ขอถามเลยหน่อยได้ไหมหนูไปเอาบอลลูนมาจากไหนอ่ะ จุดจุด จุดจุด หนูจำไม่ได้อ่ะ เออไม่แน่นะอาจจะเป็นพ่อเขาก็ได้นะ เฮ้ย ฉันจำได้หลายอย่างอยู่นะ หัวฉันไม่ได้ว่างนะเว้ย อีกอย่างหนึ่ง หัวฉันเนี่ยมันเต็มไปด้วยความรู้อันมากมายที่ผู้คนทั้งหลายจะต้องมาจ่ายตังค์เพื่อซื้อความรู้ของฉันไป เอาเชื่อผมเพิ่มข้ามได้หรอก เฮ้ยเจ้าหนู มาเริ่มอีกเพลงกันเถอะ โอเค เอา โอเค โอเค เพลงมันชิลเลยนะ อันนี้ขนาดมาแบบแค่ rap battle กับเด็กยังต้องถือปืนเลยฟีเวอร์ มันก็ใจเย็นเลยลงบ้างหน่อยก็ดีนะฟีเวอร์ Damn. Damn. ผมชอบ sprite ตัวน้องเนี้ยตัวน้องน่ารักเด ลายเส้นในตัวเนี้ยดูเข้ากับ Friday Funkin' หน่อยให้เทียบกับตัวที่ผ่านมาตัวนี้ผมชอบลายเส้นตอนนี้สุดละ กับตัวแม่ชีอ่ะตัวแม่ชีอ่ะทาเกีย อันนั้นคือแบบโอ้โหสุดยอดเลย ผมชอบตัวละครทากิมากเลยนะ ทั้ง character design แล้วก็บทที่ปูมา เจ้าหนูตัวนี้ก็ใช้ได้ผมชอบ sprite เจ้าหนูตัวนี้อยู่นะน่ารักเด เหมาะกับสไตล์ไม่ใช่สไตล์ Friday Night Funkin' เนี่ย โอเค ผ่านไป2เพลงครับผม เจ้าเด็กนี่มันเก่งจริงๆนะเนี่ย บางครั้งพวกเขาอาจจะเป็นลูกของฉันจริงๆก็ได้นะจุดๆอ๋อเจ้าหนูน้อยเอ๋ยหนูชื่ออะไรลูก ทุกคนเรียกผมว่า Monster Pepper Monster อ๋อเป็นพริกหยวกเนาะ มันชื่อโคตรโง่เลยวะ ฮะ เอาล่ะเปเปอร์ดีเอาล่ะตอนนี้เปเปอร์ดีมอนน่ะน่าจะเป็นชื่อที่ฉันจะเอายัดใส่หัวกะโหลกทุกคนไว้เลย นี่นายอวยเด็กมากไปไหมเนี่ย ก็นิดหน่อยนะ โอเคเปเปอร์เอาเป็นว่า เฮ้ยนายได้ยินอะไรนะไหมอ่ะ ฉันได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ฉันคิดว่ามันดังขึ้นเรื่อยๆนะตอนแรกฉันก็คิดว่ามันฉันได้ยินคนเดียวอะ ทำไมมันเสียงคุ้นจังวะ ยานอวกาศเหรอ โอ้เชี่ย โอ้เชี่ยเกิดอะไรขึ้นยานอวกาศเอาวะใครอีกวะ ทุกคนโอเคไหม เวนเอ้ยกำลังจะร้องไม่ใช่แม่งก็ต้องเป็นเพลงที่3ตลอดที่มันมีไม่ เอาใหม่ แม่งเอ้ยต้องเป็นเพลงที่3ตลอดเลยเหรอนี่มันเป็นคำสาปหรือยังไงกันเนี่ยฮะ ฮะมันอ๋อนั้นมันก็เกิดขึ้นกับพวกนายเหมือนกันสินะ เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันคิดว่าฉันจำสีไอ้ยันได้นะโอ้ เวนเอ้ย เอาล่ะทุกคน มีใครคนไหนหลีกเลี่ยงภาษีไหม อะไรนะ อะไร เวนเอ้ยไอเวนไอเวนแม่งตามหากูอยู่นี่มา ที่รักนี่มันเกี่ยวกับที่รักนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะแล้วนั่นเป็นใครกันอ่ะ ฉันชื่อยูกิชิแล้วฉันมาไม่ฉันชื่อยูกิชิแล้วฉันมาเพื่อไอ้ เรียกว่านะ อาชญากรอวกาศประมาณเนี้ยอาชญากรอวกาศที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ โจรอวกาศกันเหรอนี่นายหมายถึง เดี๋ยวก่อนนะอะไรนะ ฉันคิดว่าฉันปกปิดต่อไปไม่ได้แล้วสินะ ปกปิดงั้นเหรอ นายฟีเวอร์ใช่ไหมล่ะนายอาจจะหลอกคนอื่นได้นะแต่ไม่ใช่ฉันหรอกนะ นายใช้อีกร่างหนึ่งเพื่อที่จะ ซ่อนตัวเองทำให้คนอื่นคิดว่านายเป็นมนุษย์ แต่ในความเป็นจริงแล้วนายก็เป็นแค่ไอ้สวะไอ้อาชญากรสวะที่พยายาม หนีออกจากคุกแค่นั้นเอง แล้วเมื่อไหร่นายจะอธิบายกับฉันเรื่องนี้สักทีเหรอฮะ ฉันไม่ได้ มีแผนจะกลับไปที่ อวกาศสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่ากูเนี่ยไม่สามารถหนีจากพวกมึงได้แม้แต่แป๊บเดียวเลยไม่โคตรน่ารำคาญเลยว่ะ พอได้ฟีเวอร์ถ้านายอยากได้ เอ้ยมานายอยากได้คดีเพิ่มหรือไงฮะเอาล่ะทีนี้ฉันจะเอาตัวแกกลับไปละ มันไม่มีทางที่กูจะหนีกลับไปกับมึงเออไม่มันไม่มีทางที่กูจะกลับไปหรอกนะ นายไม่เคยคิดเลยเหรอว่าเขาทำอะไรกับคนพวกนั้นอะฮะ นั่นมันไม่ใช่ธุระของฉันซะหน่อยอะนั่นพวกนายก็ควรสมควรได้รับของพวกนั้นอยู่แล้วหรอมั้ง ไอ้ควยควยไอ้เย็ดแม่งเอ้ย เราไม่จบเรื่องนี้แน่ฟีเวอร์ เออกูขอจบเรื่องนี้ก่อน ยูกิชิครับผม ยูกิชิตำรวจอวกาศเหรอนึกว่าเขาก็เป็นแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแค่คนที่อยู่ในดาวดวงหนึ่งอะ พระเจ้าช่วยไม่นึกเลยว่าจะเจอยูกิชิที่นี่ด้วย เอาละทีนี้เรื่องมันค่อนข้างน่าสนใจเข้ามาหน่อยแล้วฮะ โอเค อายูกิชิกันนะยูกิชิอะไรวะยูกิชิก็น่ารักดีนะ อ๋อ เป็นมินิแจ็คแบบช้าเนาะ ยูกิชิ ใช้พลังแบบตอนที่จะจับ boyfriend สิถ้าแค่นี้มันไม่พอหรอกนะ โอ้ โอ้เอฟเฟกต์เท่ดีนะเนี่ย อ๋อฮะ เมื่อกี้ฟีเวอร์พูดอะไรอ่ะผมรู้สึกเหมือนฟีเวอร์พูดอะไรสักอย่าง ใบกล้วยเหรอ อ๋อ เอ้ย เอ้ย reference ถึงเพลงของไอยูกิชิเองนี่นะ ผมชอบเอฟเฟกต์ที่เขาใส่นะ เท่ดี เนี่ยเขาพูดตะโกนว่ากล้วย แล้วก็มีการเป็นเป็ดด้วยแควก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  ตะโกน speed ช้าเป็นบ้าเลย ถ้า scroll speed เร็วกว่านี้ผมว่าผมน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะ อ๋อ อ๋อ โอเค โอ้ร้องยาวเลยนะยูกิชิ แล้วหน้าจอจะซูมเข้าทำไมเรื่อยๆเนี่ย What the fuck จะซูมเข้าทำเพื่ออะไรวะ มันทำผมกังวลนะเนี่ย โอเค โอเค เพลงไม่แย่นะ ผมชอบเพลงนะ เฮ้ย พวกนายนี่ เอ้ยพอพวกเดียวกันกับนายเนี่ยก็ชอบแบบไม่ใช่เขาเรียกว่าโยท้ายประมาณแบบเผ่าพันธุ์ ของเพื่อนประมาณนั้นแหละประมาณกลุ่มคนแบบพวกนายเนี่ยก็ชอบ นี่แหละนะ รีไซเลนแบบประมาณแบบ เลอะช่างมันเถอะ พวกของนายงั้นเหรอ นั่นหมายความว่ายังไงกันฮะ หุบปากน่ะไอ้เศษสวะเอ้ย ถ้าฉันจะต้องใช้ พลังของฉัน มากไอ้ถ้าให้ฉันต้องใช้พลังของฉันเพื่อที่ให้ฉัน ทำเป้าหมายของฉันสำเร็จลุล่วง ฉันก็จะทำ หลังจากนั้น ทุกอย่างก็จะออกมาเป็นสิ่งที่ไม่ทุกอย่างก็จะสงบสุข โอเค ก็ได้มา เฮ้ยพ่อเกิดอะไรขึ้นหรอ อ๋อเปเปอร์นายต้องหนีไป อ๋อ นี่เปเปอร์เรียกนายว่าพ่องั้นเหรอ เรื่องมันยาวน่ะ เออไม่ มันไม่ใช่ ไม่ มันไม่ใช่เหรอฟีเวอร์ นั่นมันโคตรนานเลยนะ หลังจากที่ อะไรนะ what one where if you were to leave that make people here อ๋อ ถ้านายคิดจะหนีไป แบบทิ้งเขาไปแล้วก็นั่นจะทำให้เปเปอร์กลายเป็นเด็กกำพร้าอีกรอบหนึ่งนะ <sighs> โอเค ก็ใช่ละ ฉันคิดว่า อะไรวะ you have to take me in you might as well do it now อ๋อ ถ้านายจะจัดการฉันแล้วก็นายควรจะต้องทำตอนนี้เลยล่ะ มันก็ได้นะ ถ้า เอ้ย ไม่ ก็ได้นะ พวกเราจะคิดถึงนายแน่ ถ้านายกลับไป ที่ กรงคุกอวกาศ แต่นั่น เขาเรียกว่า ฉันก็คิดว่าคงจะต้องใช้ชีวิตต่อไปโดยที่ไม่มีนายนะ มันก็ค่อนข้างแย่หน่อยนะ แต่ดูเหมือนว่าโชคชะตาโหดร้ายนี้มันจะมาจาก ตำรวจอวกาศ ผู้โหดร้ายจริงๆ พวกนายนี่คิดว่าพวกนายเป็นตลกหรือไงกันฮะ ก็ได้ ฉันจะปล่อยพวกนายไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ฉันยังไม่อยากจะสร้างเหตุการณ์อะไรประหลาดๆนะ แต่ระวังตัวนายไว้ให้ดีฟีเวอร์ วันที่นายคิดว่านายจะได้เป็นอิสระ ฉันจะมาหานาย แน่นโคตรอึดอัดเลยว่ะ นายรู้อะไรไหมหลังจากนั้นจะมีอะไรที่น่าอึดอัดมากกว่านี้อีก โอเค โอเค ฉันไม่ได้บอกเธอ มากพอสินะ ฉันขอโทษที แต่สำหรับตอนนี้ฉันว่า ไป enjoy กับค่ำคืนนี้ก่อนที่จะไปกันดีกว่า เอ้ย เปปเปอร์ อยู่กับพวกเราอีกสักหน่อยสิ เดี๋ยวพวกเราซื้อเบอร์เกอร์หรืออะไรให้อ่ะ โอ้จริงเหรอ ขอบคุณครับพ่อ ว่าแต่อะไรคือเบอร์เกอร์อะ เอา โอเค week เนี้ยทำให้ผมสนใจ week นี้ทำให้ในเรื่องมันน่าสนใจจริงๆ ให้ผมพูดนะ week นี้มันทำให้ผมสนใจในเนื้อเรื่องมากขึ้นเลย ผมชอบ Spice แบบเพลงมันชิลมาก โอเค สรุป mod ไอสรุป week นี้เนาะ week นี้ทำออกมาได้ค่อนข้าง โอเคนะ ผมอยากให้ปรับเรื่อง scroll speed ของเพลง3หน่อย ผมรู้สึกว่ามันช้าไป มันทำให้มันอารมณ์มันไอเนี้ย ส่วนตัวของเพลง1กับเพลง2ผมรู้สึกโอเคทำ beat ออกมาได้มีเพลงชิลๆส่วนใหญ่ mod เนี้ยผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำเพลงออกมาให้แบบเล่นยากๆหรือมันๆอะไรเงี้ย mod นี้คือทำออกมาให้เสพเนื้อเรื่องของตัว Fever Town เนาะ ซึ่ง ในเนื้อเรื่องของ part เนี้ย part week 5เนี่ยเขาได้ขยาย background story ของตัว Fever เพิ่มที่จะเป็นแบบว่า เอ้ย เขาเป็นอาชญากรมานะ ซึ่งผมทำให้ผมอยากรู้มากว่า Fever ไปทำอะไรมาถึงเป็นอาชญากร และทำไมคนในคุกถึงเกลียดพวกเผ่าพันธุ์ Fever มากๆเลย ดูเหมือนว่าฟี ที่จากอิงจากยูกิชิพูดเนาะคือเขาบอกว่า your type แสดงว่าไม่ได้มีคนเดียวแสดงว่าอาจจะมีหลายๆคน มันอาจจะไม่ใช่คนมันอาจจะไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่อาจจะเป็นแบบคนบุคคลประเภทเดียวกันน่ะ ประมาณนั้นน่ะ น่าสนใจน่าสนใจ week นี้น่าสนใจมาก โอเค แล้วนั่นจะเป็นทั้งหมดที่ผมจะพูดในวันนี้เนาะก็เป็นไงบ้างผมชอบไหมครับผมถ้าชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมเห็นคลิปผมแล้วชอบผมก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนาะแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมช่องนี้ให้เติบโตไป อีกนะครับผม โอเค แล้วนั่นจะเป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับผมเจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ